บางคนเนี่ยจะคิดแค่ว่าเฮ้ยเรามาเรียนก็คือเอาใบปริญญา
อาครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีเยอะกว่านั้นมันมีเยอะแบบมันมีความรู้ที่เราจะได้ไปมันมีอะไรที่เราอยากจะทำศึกษามันอยากจะสนใจมันอยากจะทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับมันเยอะแยะมากมายเลย
อืม
ถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะได้ถูกไหมยิ่งกว่าใบปริญญา
ใช่ อาถูกครับอย่างของผมเนี่ยมาเรียนที่เนี่ยผมจะเรียนร่วมกับ เพื่อนคนต่างชาติ เฮ้ยอันเนี้ยมันทำให้เราอะได้เจอวัฒนธรรมใหม่ๆเป็นต่างชาติมาเรียนร่วมกันแม่งแบบเราสัมผัสวัฒนธรรมที่มันมีความต่างได้ความสนุกได้มิตรภาพได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่มัน ไม่เหมือนที่เรา ใช้ชีวิตอยู่
ในใจเราเรียนไปเพื่ออะไรอะ เอาแค่ตัวเราเลยเราแค่ตัวเราเลย
ก็แค่จบ
แค่จบ
ใช่
หรือแบบบางคนบอกเฮ้ยเรียนแล้วเงินเดือนสูงขึ้น
แค่จบของผมเป็น
อันนั้นก็ด้วยไหม
ก็ด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็น plan A แต่ผมแค่จบเป็น intrinsic value เป็นคุณค่าในตัวแค่นั้นเลย
อ๋อคือนึกในใจเราใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนเราอยากเพื่อ fulfill ตัวเราเอง
ถูกครับถูกแค่นั้น
การเรียนเพื่อฮีลใจตัวเองเหรอ เฮ้ยเท่นะเท่อยู่นะเท่อยู่นะ